เนาะ ตัดนี่ต้องเอาได้เป็นตานี้
โอ้ ตัดแผ่นโซล่าแล้ว เอากลับมาตัดนี่รถบ่เข้าเนาะ แต่สมบัติอันถืกซี้นเจ้าของนั่น เข้าแท้ได้เนี่ย
เอาทั้งเหงา เออ เออ เจ้า โอ้ ไป อันนั้นไฟแสนก็บ่ปาน เสียดายเนาะ
แต่ขนาดเจ้าบ่ใส่เบ็ดกบกับก้าน คือว่าได้บักหลายหนึ่งกบนะ
ก็มันแหมันบ่ได้
เออ บ่ ซาน ด่างคุบนะ เจ้าบ่ยากซานดอก ซื้ออันถุงปีโป้หั่น
คนย่านเมียตัดบ่
เด้อ เด้อ ไป เจ้าหับไป หับไป เฮ็ด บาดนี้แซ่น้องโม น้องโม อีปุ้ย ไป แต่ว่า ใช่ ใช่ บ่ได้อันชวนสาวต้าแล้วปลูกบ่ มือใหม่กันบ่
สัญญาณสาวต้าเรายังบ่อยากพาปลูกตอนนี้นะ
เออ
ถามแล้วเบิ่งก่อน
เพราะว่าถ้าว่าคือผักอย่างเนี้ยเจ้าซื้อให้แล้ว
มีผักขึ้นช่าย แล้วก็ผักกาด ผักกาดหยังที่มันเป็นดอกนะ
กาดซ้อม
ผักกาดซ้อม แล้วก็ผักหอม แล้วก็ผักสลัด กาดหอม ขึ้นช่าย
แต่ว่าแช่ซะก่อน จะมาเป็นผักหอมนะ เออ ผักหอมป้อมนะ แนะนำให้แช่เลย แช่ซะก่อน เอาแทกเบิ่งกะคักเด้อ จักหน่อยบัดตัดแล้ว บ่พองานเข้าได้เจ้า 5 เมตร บัดนี้เจ้าสับไว้ก่อนนี่ นี่คานี่ หนึ่ง เอา หนึ่ง 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร พอดีแม่นบ่ เจ้าจะ ที่เหลือเจ้าสิเฮ็ดหยัง เจ้าสิเฮ็ดคันเบ็ดซั่นบ่
เฮ็ดคันเบ็ด
แล้วมันต้องได้ตอกใส่หัวซั่น เจ้าอยากเหลือตัด ใส่อันนี้นะ เพราะว่าอยู่นำนี่บ่มีรถแก่ออกแก่อ้อยผ่านติ
บ่มีรถใหญ่เนาะ
มีแต่รถหินเฮาธรรมดานี่แม่นบ่ จะลอง เจ้าจะลองตั้งขึ้นเบิ่งอยู่ บ่หนักบ่โทบ่ แพ้มันอยู่บ่ แพ้มันอยู่บ่ โอ้ แพ้ซีบ่ได้ ปาโถเนาะ แต่พอเราจังว่าอยากตัด ยาวเนือกอยู่นี่ เออ ซ้ำอยู่หางไผล้านพี่น้องเอ้ย ปา ซ้ำอยู่หลักเสาไฟเท่านั้นเอาไปเอามา โอ้
เอาแนวเอาขุดลงกับ
ตัดออกบอลนั่นยังได้
เอาแสดงว่ายังได้เฮ็ดคันเบ็ดเจ้าอยู่ซั่นแต่มันบ่ถึงจังใดก็เฮาต่อขึ้นเล็กๆน้อยก็ได้อยู่ ครับ คอยเด้อ มาซะมาตัดรถมาตัดก็เฮ็ดกะเกียมไว้
เฮ็ดทางตีตะดองเลยเลย
เนาะบ่ได้เด้เนาะ <laughs> โดยสบายดีเด้อเนาะท่านน่ะ
โอ้ยสบาย
โดยสบายดีสบายดี
เชี่ยให้เราเฮ็ดทางตีนบ่ต้าพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ เจ้าสิตัดเอาแต่ลำเดียวนี่หรอวะ ทางนี้น่ะไปใช้ข้างอันน้องมูแล้วบ่ต้องตัด
อันนี้ของข่อยเด้อป้องนี่เด้อ
บ่ต้องตัด
เอาที่ได้นะ
ใช้เจ้าสิเอาทางใดลงดินใช้เจ้าสิพัง
เพิ่นสิเอาทางกกได้จงไว้นะ
เออฉันลงข่อยจะตัวนี้ให้บอกอันนี้เด้อ
เอาเถียงกันโลดเจ้า
เอาทั้งเบ็ดเด้ เออ
เนาะผู้หนึงจับผ้าผู้หนึง บ่จับญาตินะข่อย
เอาจับไปกันสั่นเนาะ ตอกใส่หัวเอาได้อยู่
จะเอาแล้วก็คอยก็บ่ได้แล้วจะเอาอะไร
เอ้ยยายจะคอยเบาคอยเบา
แค่นี้สิ
เดี๋ยวก็หยอกเจ้าอยู่ซื่อเด้อ
คอยก็ว่ายอม
เบ็ดน้ำหน้าข่อยเยอะแยะเออข่อยเอาซะ
ไป
ฮะ
ใช้เล็กกับปะบ่มีบ่
นี่แต่มันบ่เข้าดอกอะ
ห้ามจังเพียง
เรา ตัดนั่นเด้ว่าตาเพราะว่าบ่เพียงก็เลยบากอันเฮ็ดเป็นงามเด้ ตัดที่เด้ เนาะ
มัน อัน ข่อยมีวิธีเวิร์กกูหันอยู่แต่ว่าเราบ่อยากนี่ก็ได้ แบบใส่เชือกดึงขึ้นคืออันตะข่ายนี่ ดึงชักจืดจืดจืดขึ้นแล้ว มัดใส่สายไฟก็ดึงซักขึ้นแล้ว โอ้คือว่า แนมเบิ่งคือว่าของอันมันหยังนะฝรั่งเศสพุ่นบ่นี่ กาทุ่งหยังพี่น้องเอ้ยมิ่นมาเด้อผู้ใดฮู้นี่
อเมริกาที่
อเมริกาบ่
มาเลเซีย
มาเลเซียแม่นบ่
อ่านแล้วอ่านแล้ว
เนาะ
เออ
ตอกที่รักไงติ
แม่นเพราะว่าทางนี้ต่ำแต่ว่าทางน้องมูนเอาสูงๆได้เพราะว่าให้มันแต่คือรถเพิ่นบ่วิดเพิ่นก็ยื่นไปข้างนั้นเด้
โอ้ยไปแต่วิทย์
ทางนี้เฮาก็ให้มันต่ำๆลงมาถึกแล้ว
เนาะตัดนี่ตั้งว่าได้เป็นตานี้
โอ้ตัดแผ่น
เบิดเลย
ตัดแผ่นโซล่าแล้วเอากลับมาตัดนี่รถบ่เข้าเนาะ
พูดเอาทั้งเงาอันพูด
และสมบัติอันถูกซีนเจ้าของนั้น
โอ้ย
เข้าได้แท้ได้เนี่ย
เอาทั้งเงาอันพูด เออ เออเจ้า โอ้ไปก็ยังไผแสนก็บ่ปาน เสียดายเนาะ
แต่ขนาดเจ้าบ่ใช้เบ็ดกบกับก้านคือว่าได้บักหลายหนึงกบนะ
ก็มันแหมันบ่ได้
บ่ชาน ด่างคุบนะเจ้าบ่ยากชานดอกชื่ออันธงปีโป้หั่น
คนย่านเมียตัดบ่เที่ยงอะไร
ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ຄາວອີປຸອີປຸ້ຍເພິ່ນວ່າຄົນນັ້ນຈັ່ງໃດ ຄົນຍ່ຽວໃສ່ທາງ. ເອີ ຫັ້ນແລ້ວ.
ບໍ່ນີ້ນີ້ ໃຫຍ່ພອກຕິບໍ່ຕາ?
ເອີ ໃຫຍ່ພອກບໍ່?
ແມ່ນ ຄົນໄພນະ ຍ່ຽວແຄມທາງ.
ໂອ້
ໃສ່ທາງ. ບໍ່ໃຫ້ພາລາວດີເນາະ.
ໂອ້ ຈຳໄດ້ໄມ້ຈັງໄພ ຄືເພິ່ນເວົ້າເຮັດຄັນເບັດນີ້ ກໍຊິໝັ້ນຄັບ ແຕ່ແກ່ໆຊີ້ນະ.
ຍັງບໍ່ແກ່ ໂຕມັນແກ່
ໂຕແກ່ໆເນາະ. ໂອ້ຍ ບັດນີ້ຂ້ອຍຊິບໍ່ເອົາໄມ້ໄທບ້ານຈັກເທື່ອບັດ.
ມັນເຫຼືອງໆຫາ ໂອ້ຍ ຄັນເຈົ້າຊິໄຄ.
ອັນນີ້ໄດ້. ໂອ້ ຂ້ອຍແຮງເຫຼົາຄັກກໍໄດ້ ເອົາລີດເລຍກໍໄດ້ ຂ້ອຍໄດ້ເຫຼົາກັນເບັດນະ. ເອົ້າ <laughs> ເຊື່ອຂ້ອຍໂລດ ຄັກປານຫຍັງ ຊານຫື່ນຂ້ອຍເຮັດນະ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ເອົາຜ້າປອກໆເອົາໂລດເນາະ. ໂອ້ຍ
ເບັດເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນຢ້ານມັນແຕກ.
ໂອ້ ເອົາ ເອົາເນາະ. ໂອ້ ສະບາຍດີສາວຕ້າ. ໂອ້ ຕື່ນແລ້ວບໍ່? ໄຄແນ່ດອກ ເລີ່ມໃຫຍ່ແລ້ວ 4 ເດືອນ 5 ເດືອນກໍເອົາແລ້ວບາດນີ້. ເລີ່ມມີແຕ່ຢາກໃຫ້ອຸ້ມແລ້ວ. ລູກນີ້ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ້ານ ບໍ່ຢ້ານກໍໄດ້ວ່າຕິດມືນະພີ່ນ້ອງ ຕິດອີ່ຫຼີ. ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນຈື່ພໍ່ແມ່ໂນ່ນນີ້ນັ້ນກໍເລີ່ມບໍ່ຢາກໃຫ້ປະ ແລ້ວກໍທີ່ຈະໃຫ້ແລ້ວບາດນະ. ຈັ່ງໃດເນາະ ທາງບ່າວຕ້າເອງກໍຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ກະເນາະ ມາກະກຽມຫຼັກເສົາໄຟ ຊິຂໍຕໍ່ໄຟນຳນ້ອງໝູ່ເພິ່ນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະກຽມໄວ້ກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ມາເຮົາຕໍ່ຫຍັງມັນຈັ່ງງ່າຍເນາະ. ອັນນີ້ລົດຊື້ສາຍມາແລ້ວ ບັດຍັງຊິຫາແລ່ນຫຼັກເສົາຫຼັກຫຍັງກັນມາຢູ່ ວ່າຊັ້ນ. ນີ້ເຮົາກະກຽມໄວ້ດີສຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍວ່ານີ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເອົາບໍ່ໄດ້ກະ ໂອ້ຍ ຕົກໃຈເດ້. ຮະ ບໍ່ທ້ວງໄດ້ໃດ ກໍເຫັນງູຊິບໍ່ໃຫ້ທ້ວງເນາະ. ໂອ້ຍ ປາໂທ້ ມື້ນັ້ນງູຂຽວມື້ນັ້ນ. ນີ້ ເຈົ້າຄິດອອກຢູ່ບໍ່?
ອອກຢູ່.
ຂ້ອຍວ່າອັນເອົາໄມ້ອັນຕອກປອກໆເຮັດຊີ້ນະ ເຈົ້າຄິດອອກຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາໄມ້ແລ້ວ.
ເຮັດຫຍັງ ເຈົ້າຊິບາກອັນນີ້ໂລດນະ?
ຜ້າບາກ.
ເອີ ຢ້ານວ່າເຮັດປອກໆນີ້ກະ ມັນ ແນວມັນກໍມີມວຍອີກນະ ແນວມັນກໍມີມູດມີຊົງນະ.
ເອົາໄມ້ສຽບຫາ ມັນເປັນຮູແລ້ວໄມ້ສຽບ.
ເອີ ແດນ ເອົາໄມ້ແປໆນະ ຄ້າຍໆແບບວ່າ ເຮັດພໍໃຫ້ມັນມີແບບວ່າຄູມີອາຈານນະນະ ຕອກປອກໆແຄ່ນີ້ຊີ້ນະ. ເຂົ້າໃຈຕິ ເຮັດຄືງາມກະທູນຫັ້ນນະ.
ໄດ້ ເອົານ້ອຍ ຕະປູນ້ອຍ.
ຕອກໃສ່ສົນບໍ່?
ເອີ ເຮັດປອກໆຂຶ້ນມາດີນະ ງາມບໍ່ນີ້.
ຕົວນີ້ກໍຍັງໄດ້ ນີ້ເອົາຕົວນີ້ກໍໄດ້.
ໃຊ້ກັນເບັດນະ.
ບໍ່ໄດ້
ເສົາໄຟນະ ໄດ້ຢູ່ ຄັນວ່າໃສ່ນີ້ແຕ່ເຮືອນໄປຕອກໃສ່ຫຼັກລາວຈະເຈື່ອ.
ບາງຫັ້ນ
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຕາຍ ໂອ້ ຕາມໂພດ ຢ້ານລົດເພິ່ນແກ່ເຄື່ອງສາຍໄຟເຮົາເລີ່ມຕົກໄດ໋ເນາະ.
ແຕ່ວ່າແລ້ວບໍ່ເປັນຫຍັງ ທາງນັ້ນມັນສູງ ມັນກະສະຫຼຽງມາຢູ່ ເພິ່ນກະໄປເບີດທາງນັ້ນ ແຕ່ວ່າມັນນີ້ກະເອົາຂຶ້ນຕໍ່ໃຫ້ກັບຫຼັກຮົ້ວພຸ້ນ.
ໃສ່ກັບຫຼັກຮົ້ວ.
ເອົາທາງນີ້ໄດ້ ມັນຈັ່ງບໍ່ໜັກຕາໜຸ່ມເອີຍ. ນີ້ໆ ເອົາທາງປາຍນີ້.
ຕົກທີ່ນີ້ກໍໄດ້ໄອ້ໜຸ່ມ.
ເຈົ້າພໍເທົ່ານີ້ບໍ່ ຄັນເບັດເຈົ້ານະ? ພໍແລ້ວບໍ່? ຊັ້ນເອົາທາງປາຍນີ້.
ສອງປອງລອງເບິ່ງກ່ອນ.
ໃສ່ ຊອບໄປໃສ່ ພໍ່ຢູ່ນີ້ດອກ.
ຄືບໍ່?
ມັນບໍ່ລະ ມັນບໍ່ຫຼຸດມັນຕິເນາະ. ຕົກນີ້ເຮົາຕອກ.
ເອົາ
ບໍ່ເປັນບໍ່?
ມາຈັບ ຈັບໃສ່ເບິ່ງ ຈັບໃສ່ເບິ່ງ ຈັບໃສ່ເບິ່ງ.
ເຮັດຫຍັງບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ເຮັດກໍໄດ້ດອກ ມັນມີງ່າມຢູ່ ສາຍໄຟນັ້ນນະ.
ຫຼືວ່າເບິ່ງຕົວນີ້ເດີ ທີ່ນີ້ຮູ້ຢູ່ນະຕອນ ເດ້ ນີ້
ໃສ່ຫັ້ນແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ ນີ້
ໂອ້ຍ ແຮງສູງຄັກເລີຍ. ໂອ້ຍ ໃຊ້ຄືຕ່ຳກວ່າປອດຢູ່ບັດ.
ຍັງຕ່ຳຢູ່ເນາະ.
<laughs> ນີ້ໆ ຕົວນີ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເບິ່ງດູ ຫາໃສ່ເບິ່ງດູ ຈຳ ນັ້ນນະ ເຫຼັກກະປູບໍ່ໄດ້ເກີນສອງດອກນະ ຕາໜຸ່ມນີ້ ຈຳຕອກໃສ່ອັນນັ້ນກໍ ແບບເຮົາກໍບາກໆ ຈະດີນະ ສາຍໄຟເບົາໆໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ແໜ້ນຕຶງໆ ມຶງແນ່ ຄັກແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ດອກ ມັນລົ້ມໃສ່ລົດເພິ່ນ.
ເບິ່ງຫາ
ບໍ່ ເຮົາຕອກມັນແບບວ່າຕ່ຳລົງ ຕ່ຳລົງ.
ສະຫຼຸບລົງອີ່ຫຼີໂລດ ເອົາຂຶ້ນໄວ້ໂລດ ສາຍໄຟນີ້ເຮົາມີວິທີເອົາຂຶ້ນຢູ່ ບໍ່ຍາກດອກສາຍໄຟນະ ເອົາຕັ້ງໄວ້ໂລດເສົານີ້. ມັນບໍ່ລົ້ມ ຊ່ຳນີ້ນະ ມັນບໍ່ລົ້ມດອກ. ໄປເອົາມາໂລດ ໄປເອົາມາ ເຫຼັກກະປູ ເອົາມາຕອກອີ່ຫຼີເລີຍ. ມັນ ໂອ້ຍ ເບິ່ງນີ້ ແໜ້ນຕຶງໆ ຜູ້ ໂອ້ຍ ນີ້ ເອົາສາຍໄຟຟາດຂຶ້ນຫັ້ນ ຮຽບຮ້ອຍ.
ກາຍຮອດລົດສູງກໍໄດ້.
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າທາງນີ້ມັນສູງເດ້ ທາງເຮືອນນ້ອງໝູຜູ້ມັນສູງ ເຮົາເຮັດມັນໂຍດລົງມາ ຕອກໃສ່ໂລດ ເພາະວ່າມີວິທີເອົາຂຶ້ນຢູ່ສາຍໄຟນະ. ແຕ່ວ່າເຊື່ອວ່າ FC ເພິ່ນກໍຄືຊິມິ້ນດອກ ຄືບໍ່ມັດສາຍໄຟຊະກ່ອນຈັ່ງດຶງຂຶ້ນ ແຕ່ວ່າຕອກໄວ້ໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມັນບໍ່ແມ່ນບັນຫາປານໃດເດ້ນີ້.
ພີ້ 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 ເຈົ້າຕອກມາພີ້ ບາດນີ້ຕອກປາຍມາຊິ. ເອີ ຫຍັບລົງອີກ ຫຍັບລົງອີກ. ແຕກກະຢ່າມັນ ແນວມັນຂັດກັນຢູ່ ຈັ່ງວ່າຂັດກັນ. ໂອ້ຍ ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້ ອາ ໂອ້ຍ ໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ລົ້ມດອກ ບໍ່ລົ້ມ ບໍ່ລົ້ມ.
ນັ້ນກໍຕອກໃສ່ກັບ
ແມ່ນ ໄປ ເອົາໄປເລີຍ ໄປສຽມເຮົາ ເອົາໄປຂຶ້ນໃສ່ເລີຍໂຕນີ້.
ໂຕນີ້ກໍໄດ້ ໂຕມັນສັ່ນ.
ໂຕນີ້ບໍ່? ມັນວິດຢູ່ບໍ່ຊັ້ນ? ເອົາ ຢ້ານວ່າມັນເອນກາງໄດ້ໃຊ່ ພາຢ້ານມັນຍານໄດ້ຕະໜຸບ.
ນັ້ນກໍມັດເອົາກ່ອນ ມັດໃຫ້ມັນເຄັ່ງ ຈັ່ງໃຫ້ຂຶ້ນ.
ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ ມັນຕ້ອງໄດ້ອັນວ່າໃສ່ອີກຫຼັກໜຶ່ງເດ້ຕະໜຸບ ເຊິ່ງກາງເດ້ ມັນຈັ່ງບໍ່ຍານແຮງແມ່ນບໍ່? ເຮົາຜ່ານມາເຊິ່ງກົກດູຫັ້ນເຫັນບໍ່? ແລ້ວກໍໃສ່ອີກບ່ອນນັ້ນກາງຫັ້ນນາ ແມ່ນແຫຼະ. ເອີ ນີ້ ເອົາໄປເບິດນີ້ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດດຽວເດ້ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິຕັດໃຫ້ເປັນສອງທ່ອນກໍໄດ້ ຫຼືວ່າຢ້ານວ່າເຈົ້າໄວ້ເຮັດໄມ້ຊອກໄມ້ຊາວເຈົ້າ ໂຕນີ້ບໍ່ຕັດມັນກໍຢ່າໄປ ແມ່ນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ.
ບໍ່ ໂຕຕ່ຳນະເອົາໄປກາງ ໂຕຕ່ຳເອົາໄປກາງ.
ເອົານີ້ບໍ່?
ເອີ ເອົາໂຕນີ້ແຫຼະ ເອົາໄວ້ຫົວນະ.
ແລ້ວມັນເຖິງໄຟແຮງສູງ ມັນຊິນັອກນະ.
ບໍ່ ບໍ່ນັອກດອກ. ບໍ່ ໄປໄວ້ກາງໂຕນີ້ ໄວ້ກາງແລ້ວນາ ໂຕນີ້ນະນາ. ເອີ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ເຊິ່ງ ນັ້ນລະ ນັ້ນລະ ກຸ້ຍ ສະເພາະສາວຕ້າຈັ່ງມັກເຈົ້າຕາໜຸ່ມເວີຍ ນັ້ນລະ. ໂຕນີ້ນີ້ກໍໃສ່ຫົວນີ້ເລີຍນີ້.
ນີ້ບໍ່ແລ້ວເຮົາກໍໃສ່ປ້ອງນີ້ກໍໄດ້ ໄປ ຍາກດອກ. ໃສ່ຫັ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າຕົວນັ້ນກໍໄດ້ ຕົວນັ້ນກໍໄດ້ ມັນຈັ່ງເຊິ່ງກັນ.
ແລ້ວກົກມານີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ກົກ ນັ້ນໆ ໃສ່ຫັ້ນກໍໄດ້ດອກ.
ນີ້ເນາະ ຂຸດນອກນີ້ເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ ນີ້ເອົາແອບ ເອົາແທບໆນະຄັບນະ ເພາະວ່າເຮົາມັດລາມໆໄວ້ແລ້ວ ຕານົບ ມັນເຮັດພໍເຫງົາ ມັນບໍ່ເພີງຊີ້ນະ. ຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຜູ້ເຮົາມັດສອງສາມຍານພຸ້ນບໍ່ງວຍດອກ.
ລັກເພິ່ນບໍ່ຄຸຍກັນເນາະ ລັກເພິ່ນຄຸຍເພິ່ນໃຫ້.
ເຮີ້ຍ ເຮົາກໍຖົມໃຫ້ເພິ່ນໃໝ່ເນາະ. ຂ້ອຍໂຍກເບິ່ງນະ ເກືອບ 80 ພຸ້ນໃດ໋ຕາໜຸ່ມເອີຍ. ບັດກໍໜຶ່ງນະມີແຕ່ 70 ແມັດໜຶ່ງ ສາຍໄຟນະ ກໍໜຶ່ງນະ. ແຕ່ວ່າໂຍກເບິ່ງ ປາໂທ້ 80 ພຸ້ນ. ແລະຊື້ໄວ້ເນາະ ຫຼືວ່າເຮັດເຮືອນອີກຫຼາຍໆຄົນ ຜູ້ໃດຢາກນີ້ກໍງ່າຍ ໄດ້ແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວ.
ທຸກນາຍ ຕັດບໍ່?
ບໍ່ຕັດ ບໍ່ຕັດ ຢ້ານວ່າເຈົ້າໄວ້ເຮັດໄມ້ຊອກໄມ້ຊາວຫຍັງເຈົ້ານະ ແລ້ວນະ. ຊິກ່ຽວຫຍັງ ມັນສູງ ເຮົາກໍແມ່ນຊິເອົາຂຶ້ນຈົນສຸດປາຍມັນເນາະ ເອົາໄວ້ແຖວກາງໆກໍໄດ້. ນີ້ ນີ້ ເຮົາເອົາຂຶ້ນນີ້ ເຮົາກໍໃສ່ນີ້ ມັດໄວ້ແຖວນັ້ນນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກເອົາຂຶ້ນມາພຸ້ນກໍຍາກດອກໂຕນີ້ນະ. ໄດ້ບໍ່? ຖືກແຕ່ໄຟເດ້. ເອົາ ມາ ໃຫ້ມັນລົ້ມໄດ້ຕາໜຸ່ມເອີຍ. ໂອເຄ ສູງໂພດບໍ່?
ໂອ້ຍ ມັນກໍສູງໂພດແລ້ວ.
ສູງໂພດລະຕັດ ທຳຕັດກໍຕັດທາງເຫງົາພີ້ເດີ ທຳຕັດກໍຕັດທາງເຫງົາເດີ ມັນຈັ່ງອັນງາມ.
ໂອ້ ແຕງເນາະ.
ຫື?
ລຶກເນາະ.
ຂອງແທ້ອີ່ຫຼີເນາະ. ເຈົ້າໄປຂໍ
ຍັງໄດ້ແກ່
ອັນ ເຈົ້າອັນວ່າໄປຂໍມານີ້ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ໂອ້ຍ ຊື້ກັນ
ລຳໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
ລຳ 10 ພັນ.
10 ພັນ. ເອົາມາ ເອົາລົງ ປູ ເອົາລົງເດີ ອຳປ້ຳແຮງໃຫ້ມັນສີອອກທາງໄດ້ ພາດສາຍໄຟເດີ.
ເດີ.
ໄປນະ.
ອອກກ່ອນ ອອກກ່ອນ.
ອອກອີ່ຫຼີແລ້ວ. ຜູ້ເຈົ້າຊິຍ້ອນ ຜູ້ນ້ອງໝູກໍມາແລ້ວ. ນ້ອງໝູ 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 ເດີ ເດີ ໄປ ເຈົ້າຮັບໄປ ຮັບໄປ. ເຮີດ ບາດນີ້ແຊ ນ້ອງໝູ ນ້ອງໝູ <laughs> ໄປ.
ฮากายเนาะ โอเค ตัดออกโลดตะนุ บ่ นั่นละเนาะ เอา สบายดีน้องแววตา โดย โดย หมากแตง หมากแตง ไป นี่ นี่ นี่
ตัวไปจับเลยเนาะ
เพิ่นบ่ให้ปิดไปจักเนาะ เพิ่นบ่ให้ปิดกะ น้องโม หมากแตงนี่มายังมาสับมันนี่ ฮะ นะ ก็เห็นไก่สับมันเลย ไก่บ่ เออ ไก่สับเนาะ
กินเดี๋ยวไม่ล้างเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ แงะเอ้ย
สิปากไก่แล้วเลยแงะนะบ่ลูก
ปากไก่อย่างนี้ มา ข้าขอยืม เอา ขอบใจเด้อน้องโมเด้อเนาะ
นี่ ตัวนี้เอาไก่ ตัวนี้ไก่อยู่
โอ้ คัก
สูงโพดติ
สูงโพดจริงๆ
ไก่ตัวนี้บ่หรือบ่อื่นบ่
ไปตัวนี้นะ เอามัดไว้โลดก็ได้ เพราะว่ามันมีวิธีเอาขึ้นอยู่เลย ตะนุ่ม เออ เอามัดขึ้นไว้ก่อน เพราะว่าเขาสามารถแก้ลงมาได้ ถ้าบ่ถูกใจก็ นะ ไม้สาวเฮือนอัน สาวอันกะ มากะนะ ไม้นะ คิดออกแล้วว่า เอาสายไฟนั่น ต้อยกระปอน ตกแกล็บใส่ง่ามมาโลดสินะ ตอกได้แต่นุ่มเพื่อความแน่นอนเด้อ อยากได้เนาะ <laughs> แต่นุ่มเจ้าเชื่อว่าข้อยได้เป็นคนปลูกต้นนี้นะ
แล้ว
เอ้า แต่ว่ามันเป็นหมากก็กินโลด ต้นม่วงต้นนี้นะ เอ้า เอ้า อยากน้ำลีนี่ เอาซะ เนาะ ใช้เจ้าสิลงเฮือนน้องปลาบ่
ว่าสิลงเฮือนน้องปลาพุ้นแหละ
ปีปุ้ย แต่ว่าใช้สายบ่ได้ชวนสาวต้าแล้วปลูกบ่ มือใหม่กันบ่
สัญญาณสาวต้าเรายังบ่อยากพาปลูกตอนนี้นะ
เออ
ถามแล้วเบิ่งก่อน
เพราะว่าถ้าว่าคือผักอย่างเนี้ยเจ้าซื้อมาให้เรา
มีผักขึ้นช่าย แล้วก็ ຜັກກາດ ຜັກກາດຫຍັງທີ່ມັນເປັນດອກນະ?
ກາດຊອມ.
ຜັກກາດຊອມ ແລ້ວກະຜັກຫອມ ແລ້ວກະຜັກສະຫຼັດ ຜັກກາດຫອມ ຂຶ້ນຊ່າຍ.
ແຕ່ວ່າແຊ່ຊະກ່ອນ ຈະວ່າເປັນຜັກຫອມນະ ຜັກຫອມປ້ອມນະ ແນະນຳໃຫ້ແຊ່ເລີຍ ແຊ່ຊະກ່ອນຄືນໜຶ່ງ ໃຫ້ມັນເບັງໆ ຖືວ່າ ໂອເຄບໍ່ຕານົມ? ໂດຍນະ ໂອເຄກໍໂອເຄ ຈັດໄປ ແລ້ວກະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕິດຈັບເຈືອຫັ້ນນະ. ເອົາຄັກ ໄດ້ລະ ບາດນີ້ ຄືລະ ຄືລະ.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຄັກອີ່ຫຼີບາດນີ້ ມີໃຜຄື
ທາງວ່າໂຕກາງແຕ່ນີ້ຍັງຢາກສູງຢູ່ໂຕກາງ.
ສູງບໍ່ຕາ?
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ສາມາດ
ທີ່ຈິງຊ່ຳນີ້ຂອງນ້ອງງູກໍໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຊັ້ນເຮົາອັນເຮັດໃໝ່ກໍໄດ້ນີ້ນະ ອັນນີ້ ເຮົາຖອດອອກຖອດເຂົ້າໄດ້ຢູ່ໂຕນີ້.
ເນາະ ເອົາ ນີ້ຄືຕາຍໂຕເລີຍບໍ່ນີ້?
ຕາຍໂຕເລີຍນະ ເພາະວ່າຂ້ອຍຄິດເຫັນອັນໄມ້ອັນນີ້ແລ້ວ ແລ້ວ ນີ້. ນີ້
ອັນນີ້ຂອງບໍ່ຕ້າປູກເດ້ເນາະ. ຮຽບຮ້ອຍແມ່ນບໍ່ໄອ້ນົກ?
ນີ້ ນີ້ນະ ໄມ້ຊາວລາວກໍມີຢູ່ ນີ້ເດ້ ເອົາຍົກຂຶ້ນກັບ ກັບໃສ່ງາມນັ້ນກໍຮຽບຮ້ອຍລະ.
ຂຶ້ນແລ້ວເຮົາຈຶ່ງດຶງນະ ວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນໆ
ມາດຶງມາມັດໃສ່ກວນເຄື່ອນທີ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ເພາະວ່າທາງອ້າຍຊ່າງເພິ່ນກໍຊິຖືສາຍໄຟມາເພີ່ມຢູ່ ສາຍໄຟຕອນເພິ່ນຖືມາຕອນນັ້ນແຫຼະ.
ໄມ້ນະເປັນໄມ້ສ່ວນໃດບໍ່ຕາ ເຈົ້າວ່າທາງອ້າຍຊ່າງໃຫ້ຊື້ນະ ເຮັດຕົວໃດມັນ?
ໄດ້ຍິນເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາບອກຕາໜຸ່ມຊື້ໄມ້ຈັງໄຟ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຊິເອົາຕົວໃດກໍບໍ່ຈັກ ຖ້າຖາມເພິ່ນພຸ້ນລະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິເອົາແບບໃດ ແຕ່ວ່າອັນບ່ອນເຈົ້າໄປຊື້ກໍຫຼາຍບໍ່ຊະຕາໜຸ່ມ? ຊື້ຫຼາຍເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເນາະ ຊື້ຫຼາຍເພິ່ນກໍໄດ້ເງິນຫຼາຍ.
ຂ້ອຍວ່າ ຫຼືວ່າລາວຊິເອົາມາສານນີ້ບໍ່ ຂ້ອຍວ່າ.
ບໍ່
ຢ້ານຄືເຮືອນນ້ອງປານີ້ນະ ແບບສານເຮັດເປັນຕາໜ່າງນະ.
ໃຊ່
ສານກ່ອນບັດເທພື້ນ.
ໂອ້ຍ ມັນຍັງບໍ່ແມ່ນດອກ ປະມານລາວຊິເຮັດຫ້າງຫຼອກຫ້າງລານລາວນີ້ແຫຼະ. ຮ້ານໝອກຮ້ານມ້າເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ຂ້ອຍວ່າໄມ້ຕົວສັບໄດ້ຢູ່
ຫຼືວ່າບັດຍາມເພິ່ນຊິເທຄານ ເພິ່ນພາເພິ່ນຕີອັນນັ້ນເດ້.
ອັນຂັດນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ຕີຂັດ ປອກໆ ປອກໆ ໄວ້. ແມ່ນ ຢ້ານຫາມາຍາກ ວ່າໄດ້ກໍໄດ້. ແມ່ນ ຫາກຽມໄວ້. ເອົາ ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າການກະກຽມເສົາສາຍໄຟເຮົາກໍຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ມື້ນີ້ໃຫ້ກຽມຕົວນັ້ນ
ຈັກຊິເຂົ້າສູດບໍ່ເຂົ້າສູດເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຕັ້ງເສົາໄຟກ່ອນ. ແຕ່ວ່າຄວາມຄິດບ່າວຕ້ານີ້ຄິດອອກແລ້ວ ເພາະວ່າເຮົາຊິເອົາໄມ້ນັ້ນ ເອົາອັນ สายไฟน่ะยกขึ้นใส่มันโลดเนาะ มันก็บ่ยากปานใดดอก เพราะว่าสายไฟบ่ได้ใหญ่พี่น้อง ถ้าว่าไฟใหญ่ๆ อยู่นี่ โอ้ บ่ได้ มันหนักพี่น้องเอ้ย นี่สายไฟเส้นน้อยๆ พอได้ใส่หินเจียหรือว่าใบมื่นเฮานี่นะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแฮงใจให้แหน่เนาะพี่น้องเนาะ พอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย